สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Eternal กันนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ฟัง spoil แรกกันไปแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีคนที่ได้ดูมาแล้วเนี่ยเอามา spoil กันนะครับ ซึ่งบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้เนี่ยอาจจะ spoil เนื้อหาที่อาจจะไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับจุด critical ในเรื่องเรื่องนี้นะ แต่มันอาจจะเป็น end credit หรือว่าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของเรื่องราว ที่จะมีผลสำคัญไปสู่เรื่องต่อไปใน Marvel ครับ คือเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้มีผลสำคัญใน Eternal แต่จะมีผลสำคัญต่อเรื่องต่อๆไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าเราก็จะขอเตือนก่อนเลยว่าถ้าหากใครอยากหลบ spoil เนี่ยให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ มาเราได้ถือว่าเตือนกันแล้วนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าการ spoil ครั้งใหญ่นี้นะครับผมมัน spoil อะไรกันแน่แล้วใครเป็นคน spoil น่าเชื่อถือขนาดไหน ก็เรียกได้ว่าหลังจากมีการฉายรอบปฐมทัศน์ไปแล้วนะครับผมก็ได้มีคนออกมา spoil คนคนนั้นก็คือตัวของแมตต์ดอนเนลลี่ครับผมแมตต์ดอนเนลลี่เนี่ยเป็นนักเขียน senior film writer ที่วาไรตี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับผมตัวของแมตต์เองเนี่ยก็ได้มาโพสต์นะครับผมเป็นการ spoil แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับว่าตัวของแฮร์รี่สไตล์ที่เรียกได้ว่ามีข่าวว่าจะมาอยู่ในหนัง Eternal เนี่ยตั้งแต่ปีก่อนแล้วครับแฮร์รี่สไตล์คือใครนะครับผมคือศิลปินเดี่ยวนะครับจริงๆเขาเคยเป็นนักร้องของวง One Direction นะครับผมหลายๆคนก็คงจะรู้จักตัวของเขาดีและตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้ก้าวสู่วงการภาพยนตร์มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตัวของเขาเนี่ยก็จะมาแสดงใน Eternal ด้วย แต่อันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะมาปรากฏตัวในช่วงไหนนะครับผมจะเป็นในเรื่องหรือ end credit เพราะเรียกได้ว่าถ้าปรากฏตัวมาในเรื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับผมโดยตัวของเขาเนี่ยจะมารับบทตัวของ Eros ซึ่ง Eros เป็นใครนะครับจุดนี้แหละคือจุดที่น่าสนใจ Eros นะครับผมคือน้องชายของ Thanos ครับแล้วการที่ตัวของแฮร์รี่มันเป็น Eros เนี่ยก็เป็นเหมือนการ confirm ถูกไหมว่าตัวของ Thanos เองเนี่ยก็เป็น Eternal เหมือนกัน แล้วก็ชาวไททันเนี่ยนะครับผมก็เป็น Eternal เหมือนกัน เพราะว่าใน comic เองเนี่ยนะครับผมมันก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับชาวไททันเนี่ยก็คือ Eternal ที่เดินทางออกมาจากโลกนะครับผมแล้วก็ระหกระแหงกันมาผจญภัยกันมาจนสุดท้ายก็จับพลัดจับผลูมาตั้งรกรากอยู่ในไททันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการยืนยันจุดสำคัญเลยเราเรียกได้ว่าพอมีการพูดถึงธานอสมาแบบนี้เนี่ยหรือว่าเอ่ยถึงครอบครัวของธานอสมา ก็หมายความว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นหรือว่าในหนังเรื่องนี้เลยเราก็อาจจะได้เห็นตัวของธานอสในเวอร์ชันวัยเด็ก เรื่องราวของ Eternal ที่แบบเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ นอกจากไอ้กลุ่ม Eternal ที่มายังโลกเนี่ยพวกแบบอีคาริสอะไรพวกนี้ถูกไหมเราอาจจะได้เห็นกลุ่ม Eternal อื่นๆ ที่อยู่บนอวกาศอะไรมากมายอีกหรือเห็นประวัติศาสตร์ของจักรวาลมาเวลมากขึ้นครับแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยอีลอสก็ไม่น่าจะมีบทในหนังเรื่องนี้ถูกไหมก็น่าจะไปมีบทในหนังเรื่องต่อๆไปนะครับผมซึ่งเขาเป็นฮีโร่นะครับถ้าอิงตามใน comic นะในหนังยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีพลังที่น่าหลงใหลมากๆเลยครับคือพลัง basic ของเขาเนี่ยก็คือแบบ superhuman strength อะไรพวกนี้มันก็มีแบบปกติอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นเซตพลังที่ธรรมดามากๆเลยนะครับผมหรือว่าแบบการใช้พลังจิตการ warp การบินอะไรแบบนี้เขาก็มีเป็น basic set อยู่แล้ว แต่จุดพิเศษของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือมีพลังที่เราจะเรียกกันว่า Pressure Stimulation ครับ เป็นพลังที่เรียกได้ว่าโคตรดีนะครับผมน่าจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยหลงไหลในตัวเขาเป็นอย่างมากเลย เพราะตัวของเขาเองนะครับผมสามารถทำให้ผู้คนที่อยู่ในระยะ 25 feet ของตัวเขาเนี่ยรู้สึกฟินเหลือเกินนะครับผมแบบว่าจะทำให้แบบสารเคมีในสมองเนี่ยหลั่งออกมาแบบ feel good สุดๆนะครับผมราวกับแบบว่าเมากัญชาอยู่เลยครับคือแบบทำให้สมองเนี่ยรู้สึกแบบเป็น state euphoria นะครับผมก็คือแบบโอฟินเหลือเกิน แบบรู้สึกดีล่องลอยแบบโอ้ยมีแต่ความสุขเต็มไปหมดนะครับผมให้คนที่อยู่รอบตัวเขาเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นพลังอะไรที่แบบค่อนข้างจะแปลกมากๆใน Marvel เลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันว่าในหนังเนี่ยจะเอาพลังนี้มาด้วยไหมนะแล้วจริง ๆ แล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังสามารถเหมือนเชื่อมจิตใจของผู้คนด้วยนะครับผมพลังอันนี้จะเรียกว่า emotional bridge หรือว่าการทอดสะพานทางอารมณ์ แล้วเขาเองเนี่ยก็สามารถทำให้คนนะตกหลุมรักกันได้ หรือว่าทำให้คนน่ะมาตกหลุมรักเขาก็ได้ครับเป็นพลังที่โคตรเฟี้ยวจริงๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ผมก็คิดว่าเหมาะกับแฮร์รี่สไตล์มากๆด้วยนะดูจากหน้าของแฮร์รี่สไตล์เนี่ยจริงๆแฮร์รี่สไตล์เองอ่ะก็เป็นนักร้องคนโปรดของผมนะครับผมเพลงแบบ Adore You Watermelon Sugar อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเพลงสมัย One Direction ผมก็ชอบอยู่หลายเพลงนะครับหากใครอยากไปลองฟังก็ไปฟังได้เลยแนะนำเลยนักร้องคนนี้ร้องดีมากๆนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันกับการสปอย Eternal ครั้งใหญ่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการเอามาสปอยใน Twitter แต่เรียกได้ว่าคนที่เอามาสปอยก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือถูกป่ะเพราะฉะนั้นเองก็มีโอกาสเป็นไปจริงได้เยอะแต่แบบว่าก็ฟังหูไว้หูเอาไว้ก็ดีนะครับผมมันอาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดก็ได้ครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีในโรงภาพยนตร์เลยอีกไม่นานก็เข้าโรงแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ได้ไปพิสูจน์กันแล้วว่ามันจะจริงไม่จริงนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้ลาแหละครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ